านช่วงนี้ไปได้ให้ผ่านสี่เดือนนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อารมณ์ อารมณ์เหมือนแบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ อาจจะเป็นฮอร์โมนด้วยนะคะ เดี๋ยว อยู่ประมาณเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย เนาะมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนด้วยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งเราแล้วก็เขาด้วยนะคะ ทั้งน้ำฝนแล้วก็เขานะคะ ทะเลาะกันบ่อยมากๆนะคะ ผ่านสี่เดือนนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะเนาะแล้วก็จะได้คบกันไปยาวๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกันไว้ด้วยนะคะ คุณแจ้งนะคะ คนที่คุยอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับเราอยู่คะ คุณแจ้งนะคะ แจ้งเนาะ ให้ระวังเรื่อง มือที่สามนะคะ แจ้งเนาะ ให้ระวังนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหานะคะ แล้วก็จะทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะ ถ้าถามว่าคิดยังไงกับเรานะคะ ตอนนี้เราก็เขาก็คบกับเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้จริงจังจริงใจนะคะเนาะ ตอนนี้เป็นการคบกันไปเรื่อยๆก่อนค่ะนะคะ ยังไม่ได้วางแผนถึงอนาคตนะคะ ว่าจะแต่งงานเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ ไม่ถามคำถามซ้ำนะคะ คุณปาย เดี๋ยวจะไล่ตอบมาจากข้างบนนะคะ คุณปายเนาะ สิบนาทีสุดท้ายนะคะ ถึงจะเป็นการสุ่มนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ให้สำหรับคนที่เข้ามาแรกๆเลยนะคะเนาะ ข้อความเด้งนะคะ เอ่อ ขอเริ่ม คนที่ ถามคำถามนะคะ เขียนชื่อมาข้างหน้าคำถามด้วยนะคะ คุณปายนะคะ เรื่องความรักเป็นยังไงนะคะ ความรักดีค่ะ เนาะ เป็นครอบครัวที่ดีนะคะ ปายนะคะ คุณแก้มการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ การเรียนไปได้เรื่อยๆค่ะนะคะ มั่นคงนะคะเนาะ เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ มีเพื่อนที่ดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะ เตยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่จริงไหมคะ มีสิทธิ์นะคะ เตยค่ะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่จริงนะคะเนาะ มีสิทธิ์ค่ะ คุณข้าวนะคะ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับเราคะ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับเราบ้างคะเนาะ คนคนนั้นนะคะ แรกๆอาจจะทะเลาะกันนะคะเนาะ แล้วก็จะมีการหงุดหงิดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ในอนาคตค่ะเนาะ มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ มาเปลี่ยนเพลงให้หน่อย เปลี่ยนเพลงให้หน่อย คนคนนั้นนะคะ แรกๆก็อาจจะทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะเนาะ เหมือนครั้งแรกนะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันนะคะ แต่ว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ คุณเมย์ความรักดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ไม่ถามคำถามซ้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะข้ามของคนอื่นนะคะ เวลาข้อความมันเด้งออกนะคะ คุณปายนี่ไม่ถามคำถามซ้ำแล้วนะคะ คุณเมย์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณหนึ่งนะคะ คนที่แอบชอบมีโอกาสที่จะจีบติดไหม มีโอกาสที่จะจีบติดนะคะ คุณหนึ่งนะคะ จีบได้เลยค่ะ เดินหน้าจีบได้เลยนะคะ คุณหนึ่งเนาะ ของคุณนุ่นนะคะ คนที่จะเข้ามาชอบ พี่คนนั้นเขาจะชอบกลับไหมนะคะ มีคนชอบพี่เขาเยอะนะคะ นุ่นนะคะเนาะ ถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นเราต้องผ่านด่านเยอะมากเนาะ ผ่านด่านเยอะในที่เนี้ยคือแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากๆเลยค่ะ นุ่นนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากๆเลย ทำให้ตัวเองโตเป็นสาวมากขึ้นนะคะเนาะ มันทำให้ตัว ตอนนี้เรายังดูเป็นเด็กมากๆเนาะ แล้วก็เขามองว่าเราเป็นเด็กนะคะ ถามว่าเป็นมิตรภาพที่ดีไหม เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะเนาะ แต่ว่ามีคนชอบเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เขามีตัวเลือกเยอะมากๆเลยนะคะนุ่นเนาะ คุณไบร์ทนะคะ ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะเนาะ ยุ่งเหยิงนะคะเนาะ คุณไบร์ทความรักช่วงนี้ยุ่งเหยิงมากๆเลยนะคะ ตัวเราเองก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ยอมอะไรเลยเนาะ ต่างคนต่างมีอีโก้สูงนะคะเนาะ เราก็ไม่เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เลยเข้ากันค่อนข้างยากนะคะ แนนนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง แนนนะคะ ความรักถ้าโสดอยู่ตอนนี้มีคนแอบชอบเราอยู่นะคะเนาะ แต่ถ้า มีแฟนอยู่นะคะเนาะ เขากำลังจับผิดเราอยู่ค่ะเนาะ แอลนะคะ สัมภาษณ์งานวันพุธจะเป็นยังไงบ้างคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะคะ วันพุธนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ คุณแอลเนาะ คุณตีนะคะ ปัญหาครอบครัวที่เจออยู่ตอนนี้ จะผ่านไปได้ด้วยดีไหม จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อีกประมาณสี่เดือนข้างหน้าค่ะ คุณตีเนาะ สี่เดือนข้างหน้านะคะ มันจะดีขึ้นนะคะ คุณตีปัญหาครอบครัวตอนนี้นะคะเนาะ คุณเมย์การเงินเมื่อไหร่จะดี สี่เดือนข้างหน้าค่ะ คุณเมย์ คุณเมย์นะคะ สี่เดือนข้างหน้านะคะ จะดีขึ้นนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณดวงพร ความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณดวงพรนะคะ มีคู่แข่งเข้ามานะคะเนาะ ความรักของคุณดวงพรจะมีคู่แข่งค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ คุณยูนะคะ ปีหน้าจะได้บินไหม คุณยูปีหน้าจะได้บินนะคะ แล้วก็จะได้เงินมา ถ้าได้บินปีหน้านะคะ คุณยุ ถ้าอยู่ที่นู่นนะคะ อีกสักประมาณเจ็ดเดือนนะคะ เจ็ดเดือนคุณยุจะหอบเงินกลับมาก้อนใหญ่ค่ะ ก้อนหนึ่งนะคะ คุณยุเนาะ ถ้าบินปีหน้านับไปเจ็ดเดือนนะคะ หลังจากที่บินจะได้เงินกลับมาก้อนหนึ่งนะคะเนาะ ของคุณยุค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ เขียนชื่อหน้าคำถามด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ถามคำถามซ้ำนะคะ คุณแจงคนที่คุยอยู่ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับเราคะ ตอนนี้เขาแอบดูแอบมองเราตลอดเวลานะคะเนาะ คุณ แจ้งนะคะ แอบดูแอบมองเราตลอดเวลานะคะเนาะชอบเราแหละค่ะนะคะ ไม่ถามคำถามซ้ำแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ นุชนะคะ เพื่อนชื่อก๊อฟเขา หายไปทำไมคะเขางอนเรานะคะเนาะเขางอนเรา มีเรื่องให้งอนเรานิดนึงนะคะ เราก็เหมือนพอจะรู้เหตุผลอยู่นะว่าทำไมเขาหายไปอ่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ง้อเขา เขาอยากให้เราถามอะว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ อยากให้ใส่ใจเขานิดนึงนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คนเก่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมคะคุณไอซ์มีโอกาสที่จะกลับมานะคะเนาะเขา ตอนนี้นะคะเขาก็ แอบดูเราอยู่นะคะ ตามสืบเราจากคนใกล้ตัวค่ะ คุณตาลนะคะ คนที่ชื่อหมีเขาจะจบกับเราจริงไหม เหมือนจะจบนะคะ แต่ว่าไม่จบค่ะนะคะ ของคุณตาลนะคะ ถ้าจบเนาะ มันมีโอกาสจบนะคะ คุณตาล ถ้าจบครั้งนี้นะคะ อีกสักประมาณสองเดือนนะคะ เขาจะกลับมาง้อเรานะคะ คุณตาลเนาะ ถ้าจบครั้งนี้อีกสักประมาณสองเดือนนะคะ เขาจะกลับมาง้อเราเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะ นุ่นคนนั้นเขาจะชอบเรากลับไหมนุ่นรอโตกว่านี้ก่อนอีกนิดนึงได้ไหม ของนุ่นอ่ะเขายังมองว่าเราอ่ะเด็กมากสำหรับเขานะคะเนาะ มีโอกาสที่จะได้คบเนาะ ของนุ่นนะคะนุ่นเดินหน้าจีบได้เลยนะคะนุ่นเนาะถ้าเดินหน้าจีบหนักๆนะคะมีโอกาสที่จะได้นะคะเนาะ คุณยุปีหน้าถ้าบินนะคะอีกเจ็ดเดือนหลังจากบินจะได้เงินกลับมาก้อนใหญ่ค่ะนะคะนุชนะคะคนที่ชื่อก๊อฟนะคะเขาอยากให้เราไปง้อนะคะเขางอนเรานะคะ คุณไอซ์นะคะควรเปิดใจให้พี่เหนือดีไหมคะ แรกๆมาหลังๆเริ่มไม่ดีเลยค่ะรู้สึกว่าดีแต่ว่าแอบเอ๊ะเหมือนกันนะคะเนาะ มีเอ๊ะใช่ไหมคะ รอไปก่อนได้ไหมคะคุณคุณไอซ์ รอดูแบบ รอดูเขาไปอีกสักประมาณสามเดือนนะคะคุณไอซ์ รอดูอย่างเชิงไป สองถึงสาม เดือนนะคะเนาะแล้วก็เปิดใจจริงจังอะค่ะเนาะตอนนี้คุยได้นะคะคุณไอซ์คุยได้ค่ะเนาะ